ไม่มีอะไรเลยเออ
คุณยานี่มันใส่ไงนี่
เออนี่ก็เริ่มตั้งดีกว่า
คุณยานี่มันใส่ไง
อะไรคุณยาย
บอกผมบอกว่ายานี่มันใส่ยังไง
มันไม่กินยังไงไม่รู้อ่ะ
กินไง เดี๋ยวมาเลยคุณไม่ทำ
เฮ้ยผมต้องดูหลังคาบ้านเด็กวะเนี่ย
หลังคาบ้านคุณแปลกๆนะ แปลกๆ
ไม่เห็นแปลกเลยผมอยากให้คุณคิดสักหน่อย
ประตูบ้านยังไม่มีเลยน่าสงสารจังคุณ
คุณอย่าคิดลึกเลยกันนะ
คุณก็ได้บริจาคประตูบ้านให้พาคนนี้ที
เฮ้ยซอมบี้ตายไปซะเออ นี่
อะ ซูบูรุ อ๋อน้องเลมอนที่บริจาคให้หนึ่งแสนบาทอ๋อคุณขอบคุณเขาเร็ว
เออคนบ้าแล้วมันบ้า
เออ
เออจริงด้วยเออไม่น่าพูดเลยอาการการกำเริบชัดๆเลยโอ้ยพูดด้วย
เออ เออ
โอ้โห ตรงนี้ต้องเรียกโรงพยาบาลมาแล้วล่ะ
ไอ้
โอ้ยเป็นเหล็กจังเลยเนี่ย
ตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ากินจัง
กินอะไรเนี่ย
อร่อย ตุ๊กตา
โดนตัวเองมาวะเนี่ย
ช้าง
เดินเดิน
ช้าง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 
โดน ช้างมาเหรอเนี่ย
ช้างเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็จะมาเราก็ส่งตาตาปะตาตัว คาถาดารุตุอาบุจาโบ เพียง
มาเพียงนี่
นี่
บ้านผมเละเป็นเละไปเลยเดี๋ยววะเนี่ย
ไม่
บ้านผมมันก็สวยนะแต่
ไอ้เขาเค็มมากเลยอะทุกคนอย่าไปกินเขามากนะ
อื ม มันก็สวยดีนะเนี่ยแต่บ้านข้างขอบนี่มันก็อย่าไปสนใจนะนะ
เค็ม คุณ
หืม
ลงมา
อะไรอ่ะ
ทำไมมันมีฟางอยู่บ้าง
รู้นี่เห็นไหมบ้านผมเนี่ย
คุณค้าไม่ได้ใช่ไหม
บอกเลยว่าเห็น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 ยาวดวงอาทิตย์อ่ะ
อ่ะ เอามาให้แล้วเนี่ยเนี่ย
หืม
เอานี่มาให้เผื่อจะใช้ได้
เฮ้ยขอบคุณมาก
คืออะไร ไม่รู้เลย เออ
อะไรอ่ะ
เอออะไรผมไม่เคยใช้เหมือนกัน
ฮะ
ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน
มันมันคือเครื่องปรุงยา
ใส่ถั่วงอกไปได้ไหม แล้วก็ใส่ เม็ดข้าวเข้าไป เออใช่เลย กลายเป็น เป็น เป็นตุเป็นตะ
เฮ้ย
ช้างช้างช้าง
มองอะไร
มองหลังคาที่ไม่ติด
มันเสร็จแล้ว
โอ้ชมดาวใช่ไหม
อืม
เฮ้ยร้อนจัง
ผมต้องการเอ่อ
โอ้ยช่วงนี้มันร้อนมากเลยอ่ะผมอาบน้ำไปยี่สิบรอบ เชื่อปะ
ไม่เชื่อไปแล้ว
จริงๆอาบน้ำยี่สิบรอบ
ไม่อยากจะโม้โอ้ย
ฟ้องแม่เด้ แม่ครับกับ
เอาละหลังคาผมก็เสร็จเออเสร็จแล้วนะไม่ต้องมาทำอะไรละ
ใช่
นี่คือบ้านผมนะคุณนะ
คุณน่ะ
บ้านผม สวยไหม
เออ
คุณลองตอบบล็อกสูงๆดิอยากชมบ้านของผมอ่ะ
สวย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 แต่โดโดมันหายไปแล้วคุณโดโดคุณมันออกมาเล่นไล่ไล่แมงสาบแล้ว
อืม โอ้บ้านผมก็สวยเหมือนกันเนี่ย
คุณโดโดคุณไปแลมันด้วยนะ มันไม่แลโดโดตัวเองเลยวะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้เขามาได้ไง
คุณทำไมไม่แลโดโด คุณไม่แลโดโดตัวเองนะนะโดโดผมขอไปอยู่บนหลังคาหน่อย
อยู่เลยตามสบายใจ
คุณ
ปรับ
คุณ
ปรับปรับค่าด้วยนะปรับค่าค่าที่อยู่ที่
สิบบาท
ยี่สิบ
ขอดี ผมไม่มีตังค์อะวันหนึ่งเราจะกินข้าวได้ห้าเดือนเมื่อไหร่ที่ได้กิน เดือนละห้าบาท
มันต้องมาด่ามาทางนี้ไป ชิวชิว ไก่คุณนั่นแหละเอาไก่มาขายผมสิ
ที่บอกว่าไก่เนี่ยเป็นชิ้นสุดท้ายของสมบัติพ่อแม่ อุ้ยโอเคกินได้กินได้นะ โอเคไก่เอ้ยมีเชือดเข้าเชือดกลางมีเชือดคอการเชือดคอโอเคหัวน้องนะ คุณเอาปีกไป
ทำไมต้องคนอื่นผมว่าปิดบ้านเหรอไม่อยากอยู่คนไม่อยากเจอคนคนภายนอกนะรู้ไหมว่าคือใครอ่ะ
แก แก
มีใครแล้วแกะทีนี้
ผมบอกว่าแก <laughs> ผมบอกว่าแกแต่ผมคุณพูดว่าแกอะไร
แกะเหรอ คืออะไรอ่ะ
ผมพูดว่าแก
ผมก็รู้ว่าคือแกะดีกว่าเออนะช่างมันแล้วกันนะ เออตอนนี้ผมก็ทำอะไรอยู่เลยคุณผมทำเป็น นี่ อย่างสวย โคตรเก๋า แม่โคตรเท่ เห็นมันคืออะไรไหมมันคือเอาไว้ตั้งอุปกรณ์แล้วมันต้องมาเห็นอะไรแบบเหลี่ยมๆแล้วช่องๆเห็นแบบเนี้ย
คนไก่วัน
อย่าไปเลย
ไม่น้อง
เนี่ยเนี่ยมันกดได้ไม่ต้องมาเผลอก่อนโอเค บ้านผมก็ประมาณนี้นะก็ มันก็สวยนะ อืม มองไปทางหน้าต่างก็สวยดี เอ้ย มีใครร้องเพลงเอ้ยอย่าไปดังชิวๆ ใครร้องเพลงอะ
ผมเป็น
เอาละคุณผม ขอ
คุณคุณเดี๋ยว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 
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอะไรก่อนนะอย่าเพิ่งจบคลิปอะไรทางนี้คุณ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 
ทำอะไร คือคือทางข้างบนดิ
ได้ได้ เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรใหญ่
เออไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องดี เอฟ ซี คุณอะ เอฟ ซี อะ
ไม่
มันขึ้นหลังคาเองว่ามันรู้กับอุด
ขุดซี่
ให้ช้า นี่นี่นี่อ้าว คุณรู้สักรูอะนี่นี่นี่คุณเร็วคุณเร็วเร็วช่วยกันขุด
ทำไมต้องขูด
เดี๋ยว
เขามีที่ขูด
เออขุดเลย ขุด
บ้านผมพังมาได้บอกคุณเนี่ย
ไม่ใช่ คุณต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณใครอ่ะ เอฟ ซี ไหม
น้องเลมอนไง บริจาคประตูให้เร็ว
ไหนประตูคุณเนี่ย
ประตูเลยเข้าไป
ไหนประตูอ๋อว้าไปทั้งที่เลย
นี่ไง
ปิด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 
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
เข้าเข้าไปในบ้านเข้าไปในเข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านก่อน เข้าไปในบ้าน
เข้าไงวะ
แล้วคุณก็เดินสิ เข้าไปในบ้านสิ
เข้าไม่ได้
ก็เข้าไปในบ้าน
คุณดูเหรอนะประตูบ้าน
คนเข้าบ้าน
เดี๋ยว
เข้าไปในบ้านเร็ว
ไม่
นี่คือคำสั่ง
อ่านี่ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันทุกคน
เอาล่ะก็ขอจบคลิปนี้ก็ขอขอไปแล้วเราขอเปิดแล้วไปไปไปไม่ไปนะ
เออ พูดที่มันดีๆดิ
เอาแล้วขอจบคลิปนี้ก็เลยกดไลค์กดแชร์ติดตามเราก็ไปก่อนนะบ๊ายบาย
พูดได้ยัง กดไลค์ด้วยให้หนึ่งถึงแสนไลค์แล้วก็จะกินหมูกระทะโชว์
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย
เอฟ ซี ฮ่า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 
ปิดประตูนะไป
ค่ำคืน